สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมาปลูกตะไคร้ใส่กระสอบค่ะ ก่อนสิปลูกตะไคร้ก็มาเตรียมกระสอบก่อน กระสอบสิใช้มื้อนี้ก็สองกระสอบค่ะ ใช้กรรไกรตัดก้นกระสอบก่อน ก้นกระสอบก็ตัดสามด้านเลยค่ะ ตัดก้นกระสอบก็เพื่อว่าเวลาหดน้ำ น้ำก็สิได้ระบายออก ทีนี้ก็กระสอบที่สองก็เฮ็ดคือกันตัดก้นกระสอบสามด้าน นี่ค่ะ ก็ตัดก้นกระสอบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็กลับด้านกระสอบออกค่ะ กลับด้านกระสอบลงเรียบร้อยก็พับปากกระสอบลงค่ะ เพราะว่ากระสอบเพิ่นก็ยาวยาว ก็พับลงครึ่งหนึ่งเลย เพื่อว่ากระสอบเพิ่นก็สิได้หนาเป็นกระสอบสองชั้น ก็เรียบร้อยแล้วกระสอบหนึ่ง ทีนี้ก็กระสอบที่สองก็เฮ็ดคือกันค่ะ ก็เตรียมกระสอบไว้ปลูกตะไคร้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่หญ้ารองก้นกระสอบก่อน หญ้าแม่สายก็ใช้เป็นหญ้าสดค่ะ กระสอบที่สองก็เฮ็ดคือกัน ใช้หญ้าสดรองก้นกระสอบก่อน ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็สิใส่กาบบักพร้าวสับ กาบบักพร้าวสับก็บ่ได้แช่น้ำก่อน เอามาใส่ทับหญ้าสดเลยค่ะ ใส่กาบบักพร้าวสับก็ใส่เป็นขั้นตอนที่สอง ก็ใส่กาบบักพร้าวสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็สิใส่แกบ แกบที่แม่สายใช้มื้อนี้ก็เป็นแกบเก่าค่ะ แกบเก่าแม่สายก็เอามาจากบ้านญาติ แกบเก่าเพิ่นก็สิออกสีดำดำค่ะ ก็สิแตกต่างกับแกบใหม่ เพราะว่าแกบใหม่เพิ่นก็สิออกสีเหลืองเหลืองเนาะค่ะ ก็ใส่แกบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็มาขุดกอตะไคร้ค่ะ ตะไคร้กอนี้แม่สายก็ปลูกมาปีหนึ่งแล้ว ตะไคร้เพิ่นก็เริ่มบ่งาม เพิ่นก็เริ่มขึ้นโคน มื้อนี้แม่สายก็เลยสิมาขุดเพิ่นออกแล้วก็สิปลูกใส่กระสอบค่ะ ขุดกอตะไคร้ออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็สิเอากระสอบมาตั้งตรงนี้ค่ะ ก็เคลียร์พื้นที่ก่อนสิเอากระสอบมาตั้งเนาะค่ะ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยก็เอากระสอบมาตั้งเลย สองกระสอบเนาะค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็เอาดินมาใส่ในกระสอบเนาะค่ะ ดินก็เป็นดินที่แม่สายผสมไว้ ทีนี้ก็เอาดินมาใส่งานเลย ใส่ดินก็เป็นขั้นตอนที่สี่ค่ะ ก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาเตรียมต้นตะไคร้พร้อมสิปลูกแล้วค่ะ ตะไคร้เพิ่นก็สิมีหัวน้อยหัวใหญ่ ก็ต้องมาเลือกเพิ่นก่อน แม่สายปลูกตะไคร้มื้อนี้แม่สายก็บ่ได้แช่น้ำเนาะค่ะ วิธีปลูกตะไคร้ก็มีหลายรูปแบบ สิแช่น้ำให้ตะไคร้เพิ่นออกรากก่อนก็ได้ หรือว่าบ่แช่น้ำก็ปลูกได้คือกันค่ะ แม่สายก็สิมาเลือกหัวตะไคร้ แล้วก็สิตัดใบเพิ่นออก ใบใดที่เพิ่นแห้งๆก็บ่เอาค่ะ ก็ตัดใบตกแต่งตะไคร้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้แม่สายก็สิเริ่มปลูกตะไคร้เลยค่ะ วิธีปลูกตะไคร้มื้อนี้ก็เฮ็ดแบบง่ายๆ ปลูกลงใส่กลางกระสอบเลย ก็บ่ได้แยกตะไคร้เพิ่นออกจากกันค่ะ แม่สายก็ปลูกตะไคร้เรียบร้อยแล้วค่ะ กระสอบหนึ่ง ทีนี้ก็กระสอบที่สองก็เฮ็ดคือกันค่ะ ก็ปลูกตะไคร้ใส่กระสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ สองกระสอบ ทีนี้ก็เอาดินมาเติมให้เพิ่นอีก ก็เติมดินให้เพิ่นทั้งสองกระสอบเลยเนาะค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แม่สายก็สิรดน้ำให้ตะไคร้ค่ะ รดน้ำให้เพิ่นก็รดหลายๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็แดดร้อนร้อน ฝนก็บ่ตกมาเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีปลูกตะไคร้ใส่กระสอบแบบง่ายๆ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ